Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Honda HR-V ใหม่ล่าสุด มาแล้วกับดีไซน์ ที่ยกระดับความหรูหรา และความสปอร์ตมากกว่าที่เคยรถ crossover ยอดนิยมของ Honda กลับมาอีกครั้ง พร้อมอัปเกรด ในทุกมิติทั้งรูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะ และเทคโนโลยีภายในที่ตอบโจทย์และสไตล์ของคนรุ่นใหม่ ในประเทศไทยอย่างแท้จริงใครที่รอรุ่นใหม่ อยู่เตรียมตะลึงได้ เลยเพราะ HR-V สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ปรับโฉมธรรมดาแต่เป็นการเปลี่ยนโฉมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เหมือนรถยุโรปในราคาเข้าถึงได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Honda HR-V มา พร้อมเส้นสายที่เฉียบคม และดูมีมิติยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกเรียบหรูแต่ดุดันกระจังหน้าเปลี่ยนมาใช้ลายใหม่แบบ Diamond Mesh ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูคล้ายกับรุ่นใหญ่ Control V เสริมด้วยกันชนหน้า หลังที่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเพิ่มความล้ำด้วยไฟท้ายเลดแบบ strip ยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย และเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ยุคใหม่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้วให้ความรู้สึกแน่นหนาและมั่นคงบนท้องถนน พร้อมสีตัวถังใหม่ Crimson Red พี อี อาร์ ที่โดดเด่นสะดุดตาในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ภายในของ HR-V สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้หรูหรามากขึ้น ด้วยวัสดุแบบ Soft Touch รอบคันแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่เรียบหรูพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมา พร้อมจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัล เต็มรูปแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ทรงสปอร์ตเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ ที่ให้สัมผัสนุ่ม และกระชับรองรับการปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อป พร้อมระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ที่สามารถปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้นอกจากนี้ยังมี ระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสุขภาพของผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในด้านพื้นที่เก็บของ HR-V ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่จัดสรรพื้นที่ได้ดีที่สุดในคลาส ด้วยเบาะแบบ Ultra สี่ที่พับได้หลายรูปแบบเพิ่มความยืดหยุ่น ในการขนสัมภาระทั้งขนาดเล็ก และขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน ด้านขุมพลัง Honda HR-V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร และรุ่น อี เอช วี Hybrid Generation ล่าสุด ที่ให้กำลังรวมราว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ตอบสนองนุ่มนวล และประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และในบางตลาดอาจมีรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี เข้ามาเสริมอีกด้วย ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ชอบการขับขี่แน่นหนึบในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัย HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมชุดระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ซี เอ บี เอส ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า เอ ซี ซี ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอส ระบบเตือน และช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเส้นทาง อาร์ ดี เอ็ม รวมถึงระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา บี เอส ไอ และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ เมื่อพูดถึงราคาในประเทศไทยคาดว่าราคาของ Honda HR-V สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และอาจสูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่น E เอ เอช วี Hybrid รุ่นท็อป ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความหรูหราสมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ Honda จัดมาให้แบบเต็มคัน โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda HR-V คือการยกระดับความคุ้มค่าในรถ crossover ระดับกลางที่ตอบโจทย์ ทั้งความหรูความแรง และความปลอดภัยเหมาะทั้งสำหรับคนเมืองและครอบ